สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปัจจิมาออมเนื้อนะจ๊ะนะออมสิ้นนะคะบ้านเฮาเอิ้นออมสิ้นนะคะ ทุกคน ปัดได้เนื้อมาจากตลาดนะคะ จากตลาดเมื่อวานนะคะ ทุกคน ก็ได้สิมาออมนะคะเนาะ ใบผักของเรานะคะ ออมใส่ใบผักอันนี้ค่ะแซ่บนะคะใบผักอีเลิศนะคะ ทุกคนค่ะ ใบผักอีเลิศใบผักอีตูนะจ๊ะ แล้วก็สิมาหั่นผักก่อนนะคะเนาะ ผักนะคะแล้วก็กะหล่ำนะคะทุกคนค่ะ ออมแซ่บๆนะคะใส่ผักหลายๆนะคะเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ไผ่เลิศนะคะทุกคน แซ่บ ใส่ใบผักหลายๆนะคะ กะหล่ำนะคะทุกคนขาดไม่ได้เนาะค่ะ แซ่บนะคะใส่ผักหลายๆหอมๆ แกงอ่อมนะคะ ใบมะกรูดนะคะตะไคร้นะคะทุกคนค่ะ ใส่เข้าไปจะได้หอมๆนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวปัดไปแกงก่อนนะคะ เด็ดใบแมงลักใส่ไปจังน้อยจังหอมๆค่ะพี่น้อง ใส่เนื้อลงไปค่ะ เป็นเศษเนื้อนะคะพี่น้องเรากับปอดเนาะปั้นมากมากินแซ่บ พริกดำพริกตะไคร้หอมนะคะพี่น้องใส่ลงไปจ้าปรุงโดยเกลือป่นนะคะ เกลือน้ำปลาขาดบ่ได้จ้าพี่น้องค่ะชูรสขาดบ่ได้ค่ะ แซ่บนะคะเนาะใส่เดือดลงไปนะคะ ใส่เขาเอิ้นอีหยังเนาะขี้เพียบ่ค่ะใสๆค่ะสงสัยเพิ่นผสมน้ำปัดว่าปัดก็มาคนๆคั่วๆค่ะให้มันสุก ก่อนนะคะเนาะ ใส่ดีนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ ขมอำลำจักหน่อยนะจ๊ะ คนๆๆเข้าไปค่ะพี่น้องค่ะหอมหอมค่ะ ซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บนัวนัวใส่ผักได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ผักลงไปนะจ๊ะ คนคนคนนะคะ ให้ผักสุกนะคะพี่น้อง แซ่บคักค่ะพี่น้องเอ้ย หอมก็หอมห่วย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  กินร้อนๆสดร้อนๆนะคะเนาะ ใส่น้ำรั่วๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ น้ำผักออกนะคะพี่น้องบ่ต้องใส่น้ำหลายค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บนำกันค่ะ